ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุจลิน
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาพบกับฮานอยนะคะ ชุดพิเศษ ชุดธรรมดาแล้วก็ชุด VIP นะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอย้อนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูสถิติในการวางเลขของนาคาพารวยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะฮานอยชุดพิเศษนะคะ มันออก 318 กับ 50 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะมันเข้านะคะ 8 เด่นนะคะ ถ้าใครเป็นสาวก 8 นะคะ เจาะเลขไล่ได้ 81 ด้วยนะคะ ผลของเมื่อวานนะคะ ต่อไปฮานอยชุดธรรมดานะคะ เมื่อวานนี้มันออก 294 กับ 47 นะคะ จะบอกว่า มันเข้าเน้นๆเลยนะคะ 74 ไม่ต้องกลับเลยแต่เข้าเป็นตัวกันเนาะ ตรงนี้ถ้าใครดูก็จะได้ด้วยนะคะ ต่อไป เป็นตัวฮานอย VIP นะคะ ผลมันออก 026 กับ 42 นะคะ อันนี้ก็โดนเต็มๆเลยนะคะ เข้าทั้ง 2 เข้าทั้ง 4 เข้าทั้งเจาะเด่นนะคะ ตรงนี้นะคะ 24 ยังไงก็ดีใจกับคนที่ติดตามผลงานของนาคาพารวยด้วยนะคะ ต่อไปเจาะเด่นรวมมิตรก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ได้ทั้ง 2474 เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าใครขี้เกียจคิดก็ได้แน่นอน ถ้าแทงแค่ตรงนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูนะคะ วันพุธที่ 15 นะคะว่ามันจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปรับให้มันชัดๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเนาะ เห็นชัดไหมคะ เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนดูเนาะ โอเคค่ะ ฮานอยชุดพิเศษนะคะ นาคาพารวยเจาะได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 นะคะ เจาะ 901091 อย่าลืมตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่ ชอบตัวไหนก็จัดเลยนะคะ ต่อไปชุดธรรมดาเด่น 5 เด่น 6 เด่น 7 นะคะ เจาะ 56 57 แล้วก็ 67 นะคะ อย่าลืมดูตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่เลขเบิ้ลอย่าลืมนะคะ ย้ำนะคะ ต่อไปชุด VIP เด่น 7 เด่น 8 เด่น 9 เจาะ 78 79 89 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่เลขเบิ้ลนะคะ ตรงนี้ก็สำหรับคนที่เกียจคิดเหมือนเดิมนะคะ ก็มาทำตรงนี้ก็ได้นะคะ มี 90 56 78 91 67 78 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน อย่าลืม 3 ตัวตรง อย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ฮานอยนะคะ ปังเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับผล ที่นะคะวางคลิปแต่ละคลิปก่อนใครได้เลยนะคะ ยังไงก็วันนี้สวัสดีนะคะ